รวมคำถามจากแบบประเมินตนเองหน่วยที่ สิบสาม เทคโนโลยีไทย จากเอกสารการสอนชุดวิชา หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง ไทยศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช การส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง เรามาเก่งไปพร้อมกันนะ ข้อที่หนึ่ง ภูมิปัญญามีความหมายตรงตามข้อใดมากที่สุด กอไก่ การใช้สติปัญญาคิดค้นเทคโนโลยี ขอไข่ การสืบทอดความรู้จากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง คอควาย การส่งต่อความรู้ที่ได้จากธรรมชาติและประสบการณ์ งองู การใช้ประโยชน์จากธรรมชาติตอบสนองความต้องการของมนุษย์ เฉลย งองู ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ข้อที่สอง ข้อใดคือความหมายของคำว่าวิทยาศาสตร์ กอไก่ ต้องมีการถ่ายทอดสู่คนรุ่นหลังได้ ขอไข่ มีการอธิบายอย่างเป็นกระบวนการ คอควาย ต้องเสนอผลเป็นกฎเกณฑ์และทฤษฎี งองู สามารถพิสูจน์ความจริงตามสมมุติฐานได้ เฉลย งองู สามารถพิสูจน์ความจริงตามสมมุติฐานได้ ข้อที่สาม ธรรมชาติมีผลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์อย่างไร กอไก่ ช่วยให้มนุษย์พัฒนาเทคโนโลยีได้ ขอไข่ ทำให้มนุษย์ดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอด คอควาย ทำให้คนมีความเป็นอยู่แตกต่างจากสัตว์ งองู ช่วยให้ความเป็นอยู่ของมนุษย์สะดวกสบายขึ้น เฉลย ขอไข่ ทำให้มนุษย์ดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ข้อที่สี่ ในสภาพพื้นที่ที่มีความลาดชันอยู่ห่างจากแม่น้ำ ผู้คนในชุมชนบริเวณนั้นจะมีปัญหาด้านใดมากที่สุด กอไก่ ขาดแคลนน้ำในการเพาะปลูก ขอไข่ การก่อสร้างที่อยู่อาศัย คอควาย การคมนาคมขนส่ง งองู การติดต่อกับชุมชนภายนอก เฉลย กอไก่ ขาดแคลนน้ำในการเพาะปลูก ข้อที่ห้า ข้อใดเป็นเทคโนโลยีจากภูมิปัญญาไทย กอไก่ การประดิษฐ์เกรินบันไดนาค ขอไข่ การทอผ้าพิมพ์ลาย คอควาย การใช้กล้องดูดาว งองู การต่อเรือกลไฟ เฉลย กอไก่ การประดิษฐ์เกินบันไดนาค ข้อที่ หก เทคโนโลยีตะวันตกสมัยจารีตที่ไทยนำมาปรับประยุกต์ใช้คือข้อใด กอไก่ การทำเครื่องปั้นดินเผา ขอไข่ การต่อเรือสำราญ คอควาย การลงรักปิดทอง งองู การหล่อปืนใหญ่ เฉลย งองู การหล่อปืนใหญ่ ข้อที่ เจ็ด เทคโนโลยีในยุควิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่เข้าสู่สังคมไทยเป็นอันดับแรกคือข้อใด กอไก่ โทรเลข ขอไข่ ยานยนต์ คอควาย การแพทย์ งองู เขื่อน ชลประทาน เฉลย คอควาย การแพทย์ ข้อที่ แปด ข้อใดคือเทคโนโลยีระดับพื้นฐาน กอไก่ การใช้พลังงานไอน้ำ ขอไข่ การทำเครื่องจักสาน คอควาย การหล่อเทวรูปสำริด งองู การหมักน้ำชีวภาพ เฉลย ขอไข่ การทำเครื่องจักสาน ข้อที่ เก้า ข้อใดไม่ใช่เทคโนโลยีชลประทาน กอไก่ การสร้างเขื่อนระบายน้ำ ขอไข่ การสร้างอ่างเก็บน้ำ คอควาย การทำเหมืองฝาย งองู การขุดคลองลัด เฉลย งองู การขุดคลองลัด ข้อที่ สิบ การหล่อโลหะของไทยมีความสัมพันธ์กับงานศิลปะแขนงใดมากที่สุด กอไก่ การหล่อปืนใหญ่ ขอไข่ การหล่อเทวรูป คอควาย การหล่อพระพุทธรูป งองู การหล่ออนุสาวรีย์ เฉลย คอควาย การหล่อพระพุทธรูป ข้อที่ สิบเอ็ด ลักษณะเด่นของภูมิปัญญาคือข้อใด กอไก่ ไม่ต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ขอไข่ คิดค้นขึ้นเพื่อใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน คอควาย รับวิทยาการจากภายนอกเข้ามาประยุกต์ใช้ งองู สามารถปรับประยุกต์เป็นเทคโนโลยีก้าวหน้าระดับสูง เฉลย ขอไข่ คิดค้นขึ้นเพื่อใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ข้อที่ สิบสอง ข้อใดสามารถอธิบายความหมายของคำว่าธรรมชาติวิทยาได้ดีที่สุด กอไก่ สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวมนุษย์ ขอไข่ สิ่งที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา คอควาย การสร้างสรรค์ความรู้จากธรรมชาติ งองู ความรู้ที่สอดคล้องกับธรรมชาติ เฉลย คอควาย การสร้างสรรค์ความรู้จากธรรมชาติ ข้อที่ สิบสาม การถ่ายทอดเทคโนโลยีของสังคมไทยในสมัยจารีตกระทำด้วยวิธีการใด กอไก่ ถ่ายทอดผ่านสถาบันการศึกษา ขอไข่ ถ่ายทอดกันเฉพาะกลุ่มหรือชุมชน คอควาย ถ่ายทอดเฉพาะบุคคลในครอบครัว งองู ถ่ายทอดผ่านตำราและเอกสาร เฉลย ขอไข่ ถ่ายทอดกันเฉพาะกลุ่มหรือชุมชน ข้อที่ สิบสี่ เทคโนโลยีที่พัฒนาต่อเนื่องในสังคมไทย ตั้งแต่สมัยสังคมจารีตจนถึงปัจจุบันคือข้อใด กอไก่ รหัสเทพฤทธิ์ ขอไข่ อาวุธล่าสัตว์ คอควาย เครื่องมือสำริด งองู เครื่องปั้นดินเผา เฉลย งองู เครื่องปั้นดินเผา ข้อที่ สิบห้า ภูมิปัญญาในการถนอมอาหารของคนไทยสัมพันธ์กับเรื่องใด กอไก่ ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ขอไข่ กระบวนการดำรงชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัย คอควาย ทักษะในการแปรรูปอาหาร งองู การแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวัน เฉลย งองู การแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวัน ข้อที่ สิบหก วิทยาการด้านสาธารณูปโภคในสังคมไทย การเปลี่ยนแปลงอย่างมากในสมัยใด กอไก่ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ขอไข่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว คอควาย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว งองู พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เฉลย งองู พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้อที่ สิบเจ็ด ข้อใดคือผลกระทบที่เกิดจากการรับเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาในสังคมไทย กอไก่ สังคมไทยพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีได้อย่างรวดเร็ว ขอไข่ ภูมิปัญญาไทยถูกละเลยและหยุดชะงักการพัฒนาไประยะหนึ่ง คอควาย เกิดการสานภูมิปัญญาไทยและเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน งองู คนไทยเพิ่มขีดความสามารถในการสร้างสรรค์เทคโนโลยี เฉลย ขอไข่ ภูมิปัญญาไทยถูกละเลยและหยุดชะงักการพัฒนาไประยะหนึ่ง ข้อที่ สิบแปด ข้อใดเป็นเทคโนโลยีพื้นฐานในการดำรงชีวิตของสังคมไทย กอไก่ เทคโนโลยีการเกษตร ขอไข่ เทคโนโลยีเภสัชกร คอควาย เทคโนโลยีชลประทาน งองู เทคโนโลยีชีวภาพ เฉลย กอไก่ เทคโนโลยีการเกษตร ข้อที่ สิบเก้า ข้อใดคือความเป็นพลวัตของสมุนไพรไทย กอไก่ ยาหม้อแก้อาการปวดหลัง ขอไข่ ยาสมุนไพรแก้โรคเบาหวาน คอควาย ขมิ้นชันแคปซูลแก้โรคกระเพาะอาหาร งองู ยาดองเหล้าเพื่อเจริญอาหาร เฉลย คอควาย ขมิ้นชันแคปซูลแก้โรคกระเพาะอาหาร ข้อที่ ยี่สิบ ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการหล่อสำริดสัมพันธ์กับข้อใด กอไก่ การค้นพบเหมืองแร่เหล็ก ขอไข่ การค้นพบการหลอมทองแดง คอควาย เทคโนโลยีโลหะวิทยาและเทคโนโลยีความร้อน งองู การสร้างสรรค์งานศิลปะ เฉลย คอควาย เทคโนโลยีโลหะวิทยาและเทคโนโลยีความร้อน แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไป หน่วยที่ สิบสี่ งานช่างไทย